อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ที่เราได้พร้อมใจกันที่จะมาร่วมกันสงบจิตสงบใจ นั่งลงฟังคำป่าวประกาศของพระเจ้า และ อธิษฐานทูลต่อพระองค์ในทุกสิ่งทุกอย่าง อ่านพระคัมภีร์ในแต่ละวันแต่ละวันของทุกๆวัน ก็ขอให้พวกเราทุกคนได้ตั้งใจที่จะฟัง และขอให้ทุกคน ได้คุกเข่าลงสารภาพความผิดบาปที่ลูกและครอบครัว พี่น้องลูกหลานของลูกทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ ทั้งที่ลับและที่แจ้ง รู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี เจตนาก็ดี หาเจตนาไม่ก็ดี ขอพระองค์ได้ทรงโปรดเมตตา ยกโทษความผิดบาป ประทานความอิ่มใจให้กับลูกทุกคนที่ได้หลงทำผิดต่อพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า และให้เรามา ฟังในพระคัมภีร์สดุดีบทที่ 18 ข้อ 30 สำหรับพระเจ้าองค์นี้ พระมังคาของพระองค์ไร้ตำหนิ พระดำรัสของพระยาเวห์พิสูจน์จนเห็นจริงแล้ว พระองค์ทรงเป็นโล่ของทุกคนที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ อิสยาห์บทที่ 41 ข้อ 13 เพราะเราคือพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า เราฉวยมือขวาของเจ้าไว้ คือเราที่พูดกับเจ้าว่าอย่ากลัวเลย เราเองจะช่วยเจ้า อาเมน ให้เรามาฟังในคำป่าวประกาศของพระเจ้านะคะ คำป่าวประกาศเพื่อลูกหลานของข้าพเจ้า ไม่มีสิ่งใดที่ให้ผลลัพธ์ที่ดียิ่งกว่าคำอธิษฐานเผื่อลูกหลานของท่าน ถ้าหากท่านกังวลเรื่องลูกหลานของท่าน ขอให้ใช้คำอธิษฐานนี้ อธิษฐานเผื่อพวกเขาทุกๆวัน พระบิดาผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ข้าพระองค์ขอกราบ ขออภัยนะคะ ข้าพระองค์ขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระองค์ที่ตรัสถึงลูกหลานของข้าพระองค์ ถ้อยคำที่กล่าวไว้ว่าการงานของข้าพระองค์จะได้รับรางวัล และลูกหลานของข้าพระองค์จะกลับออกมาจากบ้านเมืองของศัตรู พระองค์ทรงสัญญาว่าพระองค์จะเป็นผู้ที่สอนพวกเขา เพื่อพวกเขาจะดำเนินอยู่ในสันติสุขของพระองค์ เพราะข้าพระองค์ ยินดีในพระบัญญัติของพระองค์ พระองค์ทรงตรัสว่าลูกหลานของข้าพระองค์จะมีความชื่นชมยินดี พระองค์จะทรงช่วยอวยพระพร ให้พวก เขาทุกวัน ต่อวัน พระองค์ทรงสัญญาว่าจะเทวิญญาณของพระองค์เหนือลูกหลานของข้าพระองค์ จะทรงเทพระพรของพระองค์ลงเหนือเชื้อสายของข้าพระองค์ และสักวันหนึ่งพวกเขาจะพูดขึ้นว่าฉันเป็นกรรมสิทธิ์ของ พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงตรัสว่าพระองค์จะไม่ทรงลืมพวกเขา เพราะว่าพระองค์ได้ทรงสลักชื่อของพวกเขาไว้บนฝ่ามือของพระองค์แล้ว และพระองค์จะทรงทำลายทุกสิ่งที่พยายามเข้ามาทำลายพวกเขา พระบิดาเจ้าข้า พระองค์ทรงสัญญาว่าจะช่วยลูกหลานของข้าพระองค์ให้รอด ข้าพระองค์ขออ้างสิทธินั้น ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงตรัสว่าพระวิญญาณของพระองค์ทรงสถิตอยู่กับข้าพระองค์ และถ้อยคำของข้าพระองค์ซึ่งใส่ไว้ในปากของข้าพระองค์ จะไม่พรากไปจากปากของข้าพระองค์ หรือจากปากลูกหลานของข้าพระองค์ หรือจากปากหลานหลานของข้าพระองค์ และพระเมตตานิรันดร์ของพระองค์จะอยู่กับพวกเขา ขอกราบขอบพระคุณพระองค์สำหรับสัญญาอันล้ำค่าของพระองค์กับลูกหลานของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ยืนเคียงข้างพวกเขา อ้างสิทธิของพวกเขา และเชื่อว่าพระองค์จะนำพวกเขาให้ผ่านไปเพื่อข้าพระองค์ อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรง เมตตารักลูกหลานของลูกทุกคน พระองค์ทรงเลี้ยงดูให้ทุกคนมีความสุข ด้วยการที่พระองค์ทรงตรัสว่าให้เรานั้นอธิษฐานทูลต่อพระองค์เสมอๆสำหรับลูกหลานในทุกๆวันที่พระองค์จะทรงช่วยลูกหลานของลูกทุกคนให้รอด พระองค์ให้เราอ้างสิทธิ ในการที่เราเป็นลูกของพระองค์ พระองค์จะทรงตรัสว่า วิญญาณของพระองค์อยู่กับ ลูกทุกคน ด้วยถ้อยคำของพระองค์ที่ใส่ไว้ในปากของลูกทุกคนจะไม่พรากไปจากปากของลูกๆ หรือปากของลูก จะ แบ่งปันไปถึง ลูกหลานทุกๆคนของลูกที่จะให้มีความเมตตานิรันดร์ของพระองค์อยู่กับพวกเขา ลูกๆทุกคนสัญญาว่าจะ เชื่อฟังพระองค์และจะสั่งสอนลูกหลานของลูกทุกคนที่จะให้เดินไปกับพระองค์เพราะพระองค์นั้นได้ทรงเมตตาจดรายชื่อลูกหลานของพวกเราทุกคนไว้ในฝ่ามือของพระองค์ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์และสัญญาอันล้ำค่าของพระองค์ ที่ให้กับลูกหลานของลูกทุกคน ที่จะยืนเคียงข้างกับพวกเขาตลอดไปลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงรักและเมตตาลูกตลอดจนกระทั่ง ลูกหลานของลูกทุกคนพระองค์ไม่ได้ ทรงหลงลืมลูกขอขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาพระองค์เจ้าข้าขอได้โปรดเมตตา อย่าได้ ขนาบ ข้าพระองค์เมื่อทรงโกรธและขออย่าทรงลงทัณฑ์ข้าพระองค์ด้วยพระพิโรธของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอทรงพระกรุณาแก่ข้าพระองค์เพราะข้าพระองค์อ่อนระหวยโดยแรงข้าแต่พระเจ้าขอทรงเมตตารักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่ลูกทุกคนเป็นอยู่ให้หายไปด้วยฤทธิเดชและอำนาจของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอทรงหันมาช่วยชีวิตของลูกทุกคนด้วยเถิดลูกทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์ด้วยสิ้นสุด ใจของลูกทุกคนลูกทุกคนจะบอกความอัศจรรย์อันยิ่งใหญ่ของพระองค์ให้กับทุกๆคนได้เห็นความอัศจรรย์ความรักความยิ่งใหญ่ที่พระองค์ได้มีต่อลูกทุกคนตลอดมาลูกขอฝากชีวิตของลูกและพี่น้องลูกหลานของลูกทุกคนไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองทุกคนให้พ้นจากภัยพิบัติต่างๆพ้นจากการเจ็บไข้ได้ป่วยประสบความสุขความสำเร็จใน อาชีพหน้าที่การงานต่างๆที่พวกเขาทำขอให้เจริญรุ่งเรืองและไม่มีอุปสรรคปัญหาใดๆพ้นจากการเจ็บไข้ได้ป่วยพระองค์เจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ได้ทรงประทานให้กับลูกและลูกๆหลานๆของลูกทุกคนตลอดมา ขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ